ช่วงนี้หน้าฝนสังเกตว่าคุณมีอาการแบบนี้หรือเปล่า หนึ่ง. อยู่บ้านก็ยังรู้สึกไม่สบายตัว สอง. ทำไมลูกคุณมีอาการไอจามทั้งที่ไม่ป่วย สาม. บ้านคุณมีเชื้อราในอากาศหรือเปล่า บางทีมันไม่ใช่ฝุ่นแต่มันคือความชื้นในอากาศ นี่เลยค่ะ เครื่องดูดความชื้นพร้อมระบบฟอกอากาศ two in one ในเครื่องเดียวของ SHARP มาพร้อมกับโหมดลดความชื้น สามารถลดความชื้นได้ สามสิบ ลิตรต่อวัน ใช้ในห้องขนาด สามสิบเก้า ตารางเมตรถึง เจ็ดสิบเจ็ด ตารางเมตรค่ะ ถังน้ำใหญ่ สี่จุดห้า ลิตร ผ้าแห้งไวภายใน เจ็ดสิบห้า นาที ล้อหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา จึงเคลื่อนย้ายได้ง่ายขึ้น ช่องลมคู่อัตโนมัติกระจายลมได้ไกลถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตารางเมตร และยังมีโหมดฟอกอากาศ มีกรองแผ่น เฮปาถึง สาม ชั้น กรอง พี เอ็ม สองจุดห้า กรองได้ละเอียดสูงสุดถึง ศูนย์จุดสาม ไมครอน เก้าสิบเก้าจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ลดกลิ่นอับเชื้อราด้วยระบบพลาสมาคัตเตอร์ ใช้คุ้มมากค่ะ แค่ในเครื่องเดียว เพียงเท่านี้บ้านแห้งหอมน่าอยู่ภายในไม่กี่นาทีค่ะ พิเศษตอนนี้ที่ The Best One เปิดให้ลูกค้านำไปทดลองใช้ที่บ้านถึง ห้า วัน อย่าพลาดโอกาสดีๆแบบนี้สนใจสอบถามได้เลยค่ะ